สวัสดีค่ะ ชื่อตี้นะคะ จาก TikTok เรื่องของเรื่อง ตอนนี้ก็เป็นแอร์นะคะ แล้วก็ทำหลายอย่างเลยค่ะ เป็นแอร์ เป็นครู และที่สำคัญตอนนี้มาเปิดร้านนะคะ ชื่อร้านทวินเบอร์เกอร์ค่ะ อยู่ที่บางรักค่ะ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าตอนแรกตี้ก็เป็นแอร์ แต่ว่าเฮ้ยทำไมแบบมาทำร้านอะไรเยอะแยะจัง แต่ว่าคือด้วยความที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นแอร์อาจจะรายได้สูงนะคะ เพราะว่าเรารายได้เรามาจากค่าบิน แต่พอเจอโควิดไปอะค่ะ มันไม่ได้บิน รายได้เราก็เลยลดลง ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอาชีพเดียวมันไม่พอแล้ว คือก็เลยเริ่มทำ TikTok ด้วย TikTok เองก็หารายได้เข้ามาได้เหมือนกัน ส่วนการที่เรามาเปิดร้านเนี่ยก็เป็นอีกรายได้หนึ่ง เราก็เลยมาทำร้านทวินเบอร์เกอร์นะคะ ก็ขายเบอร์เกอร์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำร้านข้างบนด้วย คือมันก็เป็นเหมือนกับความมั่นคงอีกทางหนึ่ง ก็เลยอยากให้ทุกคนลองดูว่าเฮ้ยหนึ่งวัน <laughs> ในหนึ่งคนเนี่ยจะทำได้กี่อาชีพ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะทำมันได้ประมาณแบบ 4-5 อย่างในวันเดียวกันสุดๆไปเลย ร้านตอนนี้เปิดเป็นขายเบอร์เกอร์นะคะ แต่ว่าเบอร์เกอร์เนี่ยทำมาจากแป้งของหมั่นโถวค่ะ แป้งหมั่นโถวเนี่ยทำเองเลยนะคะทำเองปั้นเองกับมือ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเรารู้สึกว่าตอนแรกอะค่ะเราทำเป็นร้านซาลาเปาทำซาลาเปาปั้นจีบ แต่พอไปไปมาๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเนื้อแป้งของเราเนี่ยอร่อย แล้วก็มีความพิเศษก็คือมันหนึบๆนะคะ มันถ้าหากว่าได้ลองชิมเนี่ยนุ่มไปถึงเย็นเลยค่ะ แล้วก็ลองชิมก็คือมีความหวานแล้วก็หนึบนะคะ มีมันม่วงแครอทนะคะ มีงาดำไส้พิเศษเลยก็คือไส้แครอทนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาลองชั้น 3 นะคะ ของร้านก็จะเป็นร้านหญิงมุกหมูกระทะค่ะทำเนื้อหมูหมักเองทุกวันนะคะ แล้วก็หมดแล้วหมดเลยลูกค้าก็คือเข้ามาอาจจะแบบว่าต้องโทรจองก่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าขายดีมากก็ในเรื่องของเซตนะคะ เราไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์เนาะจะเป็นแบบ à la carte นะคะสตาร์ทเริ่มต้นก็จะเป็นเซตหมูค่ะเซตหมูเล็ก ก็จะมีหมูนุ่มนะคะ ขอบอกเลยว่านุ่มมากหมักเองนะคะ แล้วก็กลมกล่อมแน่นอนกับหมู 3 ชั้นค่ะ อีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซตรวมมิตรค่ะ ก็จะมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะมุก
จะมีกุ้งกับปลาหมึกค่ะที่เพิ่มขึ้นมา ก็จะเริ่มที่ 300 400 แล้วก็ 600 ค่ะ
แต่ถ้าหากว่ากินแล้วติดใจนะคะ สั่งเพิ่มได้ค่ะ จะมีตัวแยกขึ้นมาจะเป็นเนื้อหมูเบคอนนะคะ หมูนุ่ม หรือว่าผักอื่นๆก็มีได้หมดเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองมาเปิดใจลองกินที่นี่ดูนะคะ สิ่งที่ต้องแนะนำเลยก็คือน้ำจิ้มค่ะ มีทั้งสูตรเผ็ดน้อยแล้วก็เผ็ดมากค่ะ ถ้าหากว่าใครชอบเผ็ดน้อยก็ลองได้นะคะ ขอบอกว่ากลมกล่อมกับหมูนุ่มแน่นอน บรรยากาศร้านนะคะ จะอยู่ที่ชั้น 3 ขอบอกว่าต้องไต่บันไดขึ้นมานิดนึง แต่ว่าเมื่อไต่ขึ้นมาแล้วนะคะ พบกับบรรยากาศที่ชิลมากๆ แล้วก็ค่อนข้างเป็นความส่วนตัวเลยค่ะ สามารถมองออกไปนอกหน้าต่างนะคะ ก็จะเจอกับชุมชนบางรักที่นี่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะมาแบบเป็นแก๊งเพื่อนกลุ่มเพื่อน แล้วก็มาสังสรรค์กันได้ค่ะ รับรองว่าบรรยากาศอบอุ่น แล้วก็ต้อนรับทุกคนแน่นอนค่ะ ก็หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราแบบมีไลฟ์สไตล์แบบชอบไปกินไปเที่ยวไปรีวิว TikTok อะไรเงี้ยอาจจะดูเหมือนมีเวลาว่างเยอะ แต่ว่าจริง ๆ หลังจากที่เราคืนนั้นอ่ะเราก็ไปกินไปเที่ยวจริงแหละ แต่เราก็เอาเวลาว่างนั้นนะคะมาทำมาเปิดร้านไปบินไปทำทุกอย่างคือทุกอย่างมันสามารถจัดการเวลาได้ของมัน ถ้าหากว่าเรามีเวลาว่างแล้วก็ จัดการเวลาของมันเนี่ยให้ถูกต้องนะคะ อยากจะฝากให้มาติดตามกันนะคะที่ใน TikTok เรื่องของเรื่องนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีเวลาว่างนะคะ ก็มาที่ร้านทวินเบอร์เกอร์นะคะ อยู่ที่ถนนศรีเวียงค่ะจะเป็นซอยหลังโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตอนนี้เปิด 7 โมงถึงทุ่มครึ่งนะคะ ส่วนร้านหมูกระทะข้างบนนะคะ หญิงมุกหมูกระทะก็เปิดทุกวันเหมือนกันนะคะ 4 โมงเย็นนะคะ จนถึง 4 ทุ่มเลยค่ะ อยากให้ลองติดตามแล้วก็มาหามาเจอกันได้นะคะ